ปกิณณกธรรม ตอนที่ 21 สนทนาธรรมที่โรงพยาบาลปากเกร็ดเวชการ พ.ศ. 2536
แต่ถ้าเราไม่ติดข้องในสิ่งใดเลยทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ สบายกว่าไหม ไม่ต้องไปขวนขวายไม่ต้องไปลำบากไม่ต้องไปเดือดร้อน
ดังนั้นโลกก็ไม่ก้าวหน้า
โลกเจริญนะคะด้วยโลภะ เจริญทางด้านวัตถุค่ะ แต่ว่า ผลคืออะไรคะ ทุกคนอยากจะมีเงินมากๆอยากจะมีวัตถุมากๆถ้าไม่ได้ทางสุจริตก็ได้โดยทางทุจริตอย่างนี้ดีไหม โลกเจริญแบบนี้ดีไหมคะ ซึ่งทำให้คนเกิดการทุจริต
เราได้มาสุจริต
ค่ะทีนี้เวลาที่เรามีโลภะมากเหลือเกินนะคะทางสุจริตไม่ได้ทางทุจริตได้ไหมคะ บางคนนะคะ ถ้าสุจริตไม่ได้เขาต้องทุจริตแล้วค่ะ ความทุจริตเนี่ยมีตั้งแต่อย่างน้อยที่สุดจนถึงกว้างที่สุด สมมุติว่ามีการละเล่นเล่นไพ่ สนุกดีใช่ไหมคะอยากชนะด้วยโกงนิดหนึ่ง ทุจริตหรือเปล่าคะ เพื่อที่จะชนะค่ะ ไม่มากเลยค่ะเพียงแค่หยิบตัวนี้ไปแล้วก็หยิบตัวนั้นมานิดๆหน่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ค่ะเพื่อความสบายใจที่ว่าเราเป็นผู้ชนะตอนนี้เราต้องการชนะ นี่แสดงให้เห็นถึงความโลภว่ามีทุกประการทุกอย่างทั้งในการละเล่น อย่างการแข่งขันเนี่ยอยากชนะนะคะนักมวยก็ดีหรือว่านักฟุตบอลก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ย ความที่ต้องการชนะและอยากจะเป็นสุขเนี่ยทำได้แม้แต่ทุจริตเล็กๆแล้วก็ทุจริตเล็กๆก็ใหญ่ขึ้น
เราชนะด้วยสุจริต
ไม่เสมอไปตราบใดที่เรายังมีกิเลส เพราะฉะนั้นเราบอกว่าทุจริตเรื่องใหญ่เราไม่ทำใช่ไหมคะโกงเยอะๆเนี่ยเราไม่โกงแต่การพนันหรือการเล่นนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราเอา อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ ใครจะรู้จิตซึ่งเป็นอกุศล แล้วก็ทีละนิดทีละหน่อยทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยค่ะมันก็เพิ่มขึ้นถ้าอย่างนี้กล้าทำต่อไปก็กล้าอีกต่อไปก็กล้าอีก ก็ลองคิดดูก็แล้วกันเรื่องภาษีเรื่องอะไรแต่อะไรนิดนิดหน่อยหน่อยพวกนี้ค่ะก็ไม่ใช่ว่า เราจะรอดพ้นไปจากอกุศลจิตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเห็นโทษของอกุศลว่าถ้าตราบใดมีอกุศลแล้วแล้วก็ยังมีเหตุที่จะให้เกิดทุจริตได้ และทุจริตเนี่ยทุกคนก็มองเห็นเลยค่ะว่าเป็นสิ่งที่ใครๆก็ไม่ชอบ คนอื่นทำเนี่ยน่ารังเกียจนะคะแต่พอตัวเองทำรู้สึกเอ๊ะก็ คนอื่นเขาก็ทำกันหรืออะไรอย่างเนี้ยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นอกุศลเจริญ และเราจะรู้สึกยังไงคะอกุศลเจริญ กับกุศลเจริญเนี่ยต่างกันมากแล้วเราจะเลือกอย่างไหน ทั้งๆที่เรามีอกุศลเราก็ยอมรับว่าเป็นมีนะคะแต่กำลังอบรมจิตใจเพื่อที่จะให้เป็นกุศลเพิ่มขึ้น จนกว่าจะดับอกุศลหมดนี่คือจุดประสงค์ที่คนฉลาดจะมองเห็นได้ว่ากุศลต้องดีอกุศลต้องไม่ดี โดยความเป็นจริงนะคะแต่จะทำได้มากน้อยแค่ไหนก็อย่าเพิ่งไปฝืน สิ่งที่ทำไม่ได้ แต่หมายความว่าค่อยๆอบรมจนกว่าจะเป็นได้ แล้วก็ต้องมองเห็นว่าถ้าไม่มีกิเลสหรืออกุศลต้องดีกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่กาละนะคะบางกาละเราก็ดีบางกาละเราก็ไม่ดี บางกาละเอาดีใหม่เอาบางกาละก็ไม่ดีใหม่มันก็เป็นเรื่องที่เราบังคับไม่ได้ค่ะ แต่ว่าความจริงก็เป็นความจริง ทุกคนอยากจะเป็นคนดีทุกคนอยากจะทำดีที่สุดแต่เราก็อาจจะบอกตัวเราเองว่าทั้งๆที่พยายามก็ยังไม่สำเร็จก็ได้ แต่ก็ไม่ทิ้งความพยายามนะคะก็พยายามต่อไปอีกได้ วันนี้มีเรื่องจิตนะคะ แล้วก็เจตสิกกับรูป ค่ะ สมาธิเป็นเจตสิกใช่ไหมคะ
สมาธิ
เป็นเจตสิก
เป็นเจตสิก
ค่ะและเป็นเจตสิกประเภทกลางๆเพราะว่าเจตสิกนี้เขาจะแบ่งนะคะเป็นประเภทกลางๆประเภทหนึ่งแล้วก็เป็นประเภทที่เป็นอกุศลประเภทหนึ่งแล้วก็เป็นประเภทดีอีกประเภทหนึ่ง ถ้าเป็นประเภทกลางๆเนี่ยเขาจะเกิดกับจิตได้ทุกชนิด ถ้าเป็นอกุศลเขาจะเกิดได้แต่เฉพาะอกุศลจิตถ้าเป็นฝ่ายดีเขาจะเกิดเฉพาะจิตที่เป็นฝ่ายดี เขาจะไปเกิดกับจิตที่เป็นฝ่ายไม่ดีไม่ได้ เพราะฉะนั้นเอกคตาเป็นสมาธิที่เป็นฝ่ายกลางๆเพราะว่าเกิดกับจิตทุกดวง เจตสิกอะไรก็ตามที่เกิดกับจิตทุกดวงได้นะคะเจตสิกนั้นเป็นฝ่ายกลางๆเพราะว่าเกิดกับกุศลก็ได้อกุศลก็ได้ วิบากก็ได้กิริยาก็ได้อันนี้ยังไม่ต้อง ทราบรายละเอียดก็ได้เพราะว่าวันนี้เป็นเพียงเรื่องจิตเจตสิกรูป สิ่งที่เกิดและดับดับจริงๆค่ะ แต่สิ่งที่เกิดสืบต่อมา จนปรากฏนะคะเราก็คิดว่าอันนั้นน่ะเป็นคนที่กำลังพูดอยู่แต่ไม่ใช่ค่ะดับไปแล้วและสิ่งใหม่ที่กำลังปรากฏนั้นกำลังเป็นของจริงที่เป็นปัจจุบัน สนุกไหมคะเรื่องชีวิต เรื่องโลกเรื่องสภาพธรรมะเรื่องความจริงค่ะไม่มีความเท็จเลยของจริงทั้งหมดค่ะ และลองคิดดูว่าของจริงซึ่งยากแสดงว่าก่อนนั้นน่ะอวิชชาของเรามากแค่ไหน ถ้าเราฟังปุ๊บเข้าใจปั๊บแสดงว่าปัญญาของเราสะสมมามาก เพราะฉะนั้นถ้าการฟังวันนี้ของเราเข้าใจนะคะคราวต่อไปเราก็ฟังได้เร็วค่ะใครพูดเรื่องเจตสิกเราก็รู้ใครพูดเรื่องจิตเราก็รู้ใครพูดเรื่องรูปเราก็รู้แปลว่าปัญญาของเราสะสม และปัญญาก็เกิดดับด้วย พอออกจากห้องนี้ไปอวิชชาก็มา ก็เป็นของธรรมดาค่ะ
ที่รับรู้ที่นี่ว่า จิตกับเจตสิก ก็คือปัญญา
ค่ะ จิตคือสภาพรู้กำลังเห็นขณะนี้ไม่ใช่ปัญญาเพียงเห็น แต่ไม่ใช่เข้าใจถูกต้องความเข้าใจถูกต้องจึงจะเป็นปัญญา
ในใจเราเข้าใจแล้ว
ขณะใดที่เข้าใจถูกขณะนั้นไม่ใช่เราแต่เป็นปัญญา
เป็นปัญญา
เป็นปัญญาค่ะ แล้วเมื่อกี้ถามว่าอะไรคะ ปัญญา
พอจากปัญญาเนี่ยมีอะไร
เยอะค่ะ ค่ะเยอะ วันนี้ก็ได้เจตสิกหลายอันแล้วใช่ไหมคะ เอกคตาหรือสมาธิก็เป็นเจตสิก ปัญญาก็เป็นเจตสิกโลภะความติดข้องก็เป็นเจตสิกโทสะก็เป็นเจตสิกทุกชื่อเป็นเจตสิกหมดเลย วิริยะความเพียรก็เป็นเจตสิกความเกียจคร้านก็เป็นเจตสิกง่วงไหมคะ ค่ะง่วงเป็นจิตหรือเป็นเจตสิกหรือเป็นรูป เจตสิกทั้งนั้นค่ะอะไรที่แปลกปลอมมาก็เป็นเจตสิกหมดแต่เกิดกับจิต ค่ะ
สนุกยังสนุกหัวเราะนี้เจตสิก
เจตสิกค่ะค่ะชอบใช่ไหมคะเป็นโลภะโทสะแล้วไม่หัวเราะ โทสะก็ร้องไห้ โทสะก็ร้องไห้ค่ะเศร้าหมองน้ำตาไหลหน้าดำค่ะ โลภะจะติดไม่ได้อยู่ก็คือพระนิพพาน กับโลกุตระจิต คือจิตของพระอริยบุคคลที่กำลังมีนิพพานเป็นอารมณ์นะคะ คือพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ขณะที่กำลังมีนิพพานเป็นอารมณ์ขณะนั้นเท่านั้นค่ะที่โลภะไม่สามารถที่จะ เฉียดเข้าไปใกล้หรือว่าที่จะไปรู้ลักษณะของนิพพานหรือสภาพธรรมะที่ เป็นโลกุตระธรรม แต่นอกจากนั้นนะคะไม่พ้นอำนาจของ การติดของโลภะเลย สวรรค์อยากไปไหมโลภะแล้ว ใช่ไหมคะ อยากอะไรทุกอย่างหมดคือโลภะ
อยากฟังธรรมอย่างนี้บอก
อยากฟังธรรมเพื่ออะไรคะ
เพื่อมีปัญญา
ถ้าเพื่อมีปัญญาและไม่ใช่โลภะค่ะแต่เพื่อเก่งกว่าคนอื่น มาแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องตรง เราจะรู้ว่าเราศึกษาธรรมะเนี่ยเพื่ออย่างเดียวคือเพื่อเข้าใจถูกต้อง ไม่ใช่เพื่อลาภเพื่อยศเพื่อสรรเสริญเพื่อคำชมเชยหรือเพื่อความเก่ง ต้องรู้ว่าเพื่ออะไรไงคะฟังเพื่ออะไร ถ้าเพื่อเข้าใจแล้วไม่ใช่โลภะค่ะ
เป็นอะไร
เป็นกุศลเป็นธรรมะที่ดีงาม
เป็นกุศล
ค่ะถ้าเป็นเรื่องของปัญญาและเป็นเรื่องที่ดีค่ะเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เป็นเรื่องที่ละอกุศล
ถ้าเป็นโลภะก็อกุศล
อกุศลค่ะโลภะเป็นอกุศลค่ะ เพราะฉะนั้นก็เฉียดไปเฉียดมาก็โลภะอยู่เรื่อยๆนะคะ ต้องระวังเวลาที่จะทำบุญกุศลก็ให้ทราบว่าอย่าให้โลภะเฉียด นะคะจะหวังอะไรขณะใดขณะนั้นก็คือโลภะทั้งนั้น
สมมติว่าเรามีโลภะมากๆ
โลภะมากๆเคยเห็นคนมีโลภะมากๆไหมคะ เคยเดินไปที่ไหนนะคะอย่างที่ตลาดที่เขาขายของเยอะๆเนี่ยนะคะ จะเห็นลักษณะของคนที่มีโลภะมากๆเห็นอะไรก็อยากได้หมดเลย ไม่เว้นเลยสักอย่างเดียวนะคะนั่นก็สวยนี่ก็ดีทุกอย่างหมดนั่นคืออาการของโลภะ แล้วก็ถ้ามีโลภะมากๆเนี่ยจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวค่ะสละไม่ได้ แล้วแต่การสะสมนะคะอย่างมีคนหนึ่งค่ะเขาสะสมการติดในรสมากเลยอาหารอร่อยเนี่ยนะคะถ้าเป็นอาหารที่ถูกใจแล้วเขาบอกอย่ามาขอเขานะขออะไรก็ให้แต่ว่าอาหารจานนี้ไม่ให้ นี่ก็แสดงเห็นว่า กำลังของโลภะเนี่ยมีมากนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้ไปหมดทุกทาง คนนั้นจะมี ลักษณะยังไงและเราก็มองได้ใช่ไหมคะว่า คนนั้นเป็นคนที่ใครๆรักเป็นคนที่ใครๆชมหรือเปล่า คงไม่มีใครชมอกุศลแน่ๆไม่ว่าจะเป็นโลภะหรือโทสะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดี เวลานี้เรากำลังเป็นบ้าหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ ไม่ได้บ้า
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะถ้าขณะใดที่เป็นอกุศลก็เป็นบ้าประเภทหนึ่งค่ะ ผิดปกติ แล้วแต่ว่าจะมากหรือจะน้อย ถ้าในระดับที่สามัญนะคะท่านใช้คำว่าสมะโลภะ คือไม่ถึงกับรุนแรงหรือว่าทำทุจริต อย่างเราชอบขนมอาหารอร่อยพวกนี้ค่ะเป็นสมะโลภะเป็นโลภะธรรมดาธรรมดาซึ่งทุกคนมี แต่ถ้ามีกำลังมากขึ้นนะคะขณะนั้นก็เป็นวิสมะโลภะเพิ่มปริมาณแล้วก็ทำทุจริต แต่ว่าก่อนที่จะทำทุจริตหรือว่ามีปริมาณมากก็ต้องมาจากเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นตามความเป็นจริงแล้วนะคะควรจะเห็นภัยและ โทษของอกุศลแม้เพียงเล็กน้อย นี่คือผู้ที่มีปัญญา อย่าเห็นเพียงแต่ใหญ่ๆแล้วก็คิดว่าไม่ดีนะคะแม้นิดเดียวก็ดี กลิ่นเหม็นนิดนึงก็เหม็นมากก็เหม็นไฟนิดเดียวก็ร้อนมากก็ร้อน เพราะฉะนั้นก็ต้องเห็นโทษของอกุศลไม่ว่าจะเล็กน้อยก็ เป็นอกุศลต้องยอมรับว่าเป็นอกุศล แล้วก็รู้ตัวเองตามความเป็นจริงว่ายังมี แล้วก็พระอริยะบุคคลท่านก็ละเป็นลำดับขั้นนะคะจะหมด ไม่มีสักประเภทเดียวก็ต้องเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้ายังไม่ถึงความเป็นพระอรหันต์ก็ยังมีอกุศลอยู่
ก็จิตกับเจตสิก
กับรูปค่ะรูปก็เป็นธรรมะค่ะมี3อย่างค่ะ
รูปก็เป็นธรรมะ
ค่ะแล้วทางธรรมะเนี่ยจะใช้ศัพท์อีกศัพท์หนึ่งนะคะคือปรมัตถธรรม มาจากคำว่าปรมะหรือบรมที่เราใช้ว่าใหญ่เนี่ยนะคะ หมายความว่าธรรมะที่เป็นใหญ่ก็คือว่าไม่มีใครสามารถจะเปลี่ยนแปลงธรรมะได้เลย เช่นแข็งเนี่ยค่ะลักษณะที่แข็งเนี่ย ใครจะไปทำให้เป็นอย่างอื่นก็ไม่ได้ ลักษณะแข็งเป็นลักษณะแข็งและก็เป็นแต่เพียงสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง กลิ่น จะหอมรสจะหวานก็เป็นธรรมะซึ่งใครก็ไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะเหตุว่าสภาพธรรมะเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น น้ำตาลเป็นธรรมะหรือเปล่าคะ ถ้าพูดถึงหวานแล้วก็เป็นธรรมะเป็นรสใช่ไหมคะ
เป็นน้ำตาลไม่ใช่ธรรมะ
น้ำตาลเป็นชื่อ ค่ะ แต่รสหวานเป็นปรมัตถธรรม ปลามีจิตไหมคะ
มีจิต
มีเจตสิกไหมคะ ต้องมั่นใจว่าที่ใดที่มีจิตที่นั้นต้องมีเจตสิก จิตกับเจตสิกเกิดพร้อมกันดับพร้อมกัน จะมีจิตคู่กันค่ะจะมีจิตโดยไม่มีเจตสิกไม่ได้จะมีเจตสิกโดยไม่มีจิตไม่ได้ค่ะ จิตกับเจตสิกนี่อันหนึ่งอันเดียวกันนะคะรู้อารมณ์เดียวกันเกิดพร้อมกันดับพร้อมกัน ถ้าพูดถึงจิตนะคะเราละเจตสิกไว้ในที่เข้าใจแต่หมายความว่าต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย อย่างน้อยที่สุดนะคะจิตขณะหนึ่งจะมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย7ประเภท7ชนิด กำลังเห็นเนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยมีเจตสิกเกิดกับจิต7ชนิด กำลังได้ยินก็มีเจตสิกเกิดกับจิต7ชนิด
มีอะไร
มีอะไรบ้างเลยคะ ค่ะเวทนาความรู้สึกต้องมีนะคะ ที่ใช้คำว่าความรู้สึกเนี่ยค่ะมี3อย่างนะคะคือรู้สึกเป็นสุขอย่างหนึ่ง รู้สึกเป็นทุกข์อย่างหนึ่งรู้สึกเฉยๆอย่างหนึ่ง ความรู้สึกเนี่ยค่ะเป็นเจตสิกชนิดหนึ่งภาษาบาลีใช้คำว่าเวทนาเจตสิก เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าใน7เจตสิกที่เกิดกับจิตทุกขณะเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะวันนี้ก็จำว่ามีเวทนาเจตสิก เพราะว่าทุกครั้งที่จิตเกิดเนี่ยจะต้องมีความรู้สึก เหมือนกับอะไรก็ตามมากระทบนะคะพอกระทบแล้วเราจะต้องมีความรู้สึกทุกข์หรือสุขหรือเฉยๆกำลังเห็นเนี่ยค่ะ เฉพาะเห็นนะคะเฉยๆเนี่ยเป็นเวทนาเจตสิกเป็นเจตสิกประเภทหนึ่ง ไม่มีเวทนาเจตสิกได้ไหมคะ เห็นเฉยๆเปล่าๆไม่มีเวทนาเจตสิกได้ไหมคะ ค่ะ ต้องมีเวทนาเจตสิกเกิดร่วมด้วย ค่ะเวทนาแปลว่าเจตสิกที่รู้สึกค่ะเป็นความรู้สึกซึ่งแต่ก่อนเราบอกว่าแม้เป็นสุขนะคะหรือว่าเป็นทุกข์ เป็นชีวิตประจำวัน บางขณะเราก็เกิดความทุกข์ คิดไปคิดมาก็นั่งทุกข์เป็นทุกข์นะคะขณะนั้นนะคะคือสภาพของเจตสิกชนิดหนึ่งซึ่งรู้สึกเป็นทุกข์ และก็รู้สึกเป็นสุข รู้สึกเฉยๆและก็จิตจะต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยอย่างน้อย7ดวงนะคะหรือ7ประเภท ประเภทหนึ่งซึ่งต้องเกิดกับจิตทุกดวงก็คือความรู้สึกซึ่งภาษาบาลีใช้คำว่าเวทนาเจตสิก ถ้าไม่ได้เรียนนะคะเราคิดว่าเวทนาเนี่ยแปลว่าสงสารใช่ไหมคะ หน้าเวทนาแล้วเราก็ออกเสียงว่าเวทนา แต่ว่าภาษาบาลีจึงต้องใช้คำว่าเวทนาเจตสิก หมายความถึงเจตสิกที่รู้สึก ขณะใดที่รู้สึกนะคะขณะนั้นไม่ใช่จิตแต่เป็นเวทนาเจตสิกและก็ต้องเกิดกับจิต เจตสิกจะไปเกิดกับอย่างอื่นไม่ได้เลยเกิดได้เฉพาะกับจิตเท่านั้น
จิตนี่เป็นหัวใจ
ไม่ใช่ค่ะจิตเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้ในการเห็นในการได้ยิน
เป็นสมอง
ไม่ใช่สมองสมองเป็นรูปหัวใจเป็นรูปจิตไม่ใช่รูป จิตมองไม่เห็นแต่หัวใจมองเห็นสมองมองเห็นแต่ว่าจิตนี่มองไม่เห็น
ปกติแล้วเนี่ยเมื่อพูดถึงกุศล ก็มักจะมุ่งไปในเรื่องของวัตถุทาน เป็นสำคัญ แต่ที่ในกรณีที่ไม่เกี่ยวข้องกับวัตถุทานเนี่ยกุศลอย่างอื่นที่พอจะมาเป็นการประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นปกติเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีธรรมะส่วนอื่นด้วย สังคหวัตถุสี่ ซึ่งเป็นกุศล ทั้งสี่ประการก็อยากจะขอความกรุณาท่านอาจารย์ได้ มีคำอธิบายเพื่อเป็นประโยชน์
ค่ะต้องสนทนาธรรม
ครับ
ถ้าจะเป็นเรื่องสังคหวัตถุก็สนทนาเรื่องสังคหวัตถุ ต้องแปลคำนี้แล้วก็ต้องอธิบายว่าคืออะไร ไม่อย่างนั้นก็คงจะไม่มีใครเข้าใจ สังคหะก็คงจะเหมือนกับคำว่าสงเคราะห์ที่เราใช้ในภาษาไทยนะคะวัตถุในภาษาบาลีนะคะใช้คำนี้บ่อยๆเป็นเรื่องหรือเป็นสิ่ง หรือเป็นหัวข้อหรือเป็นธรรมะใดๆก็ตามนะคะจะใช้คำว่าวัตถุ เพราะฉะนั้นสังคหวัตถุก็เป็นธรรมะที่สงเคราะห์หรือช่วยในการที่จะให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตประจำวัน ซึ่งก็มีสี่อย่าง ได้แก่ทานะการให้หนึ่ง ปิยวาจาคำพูดที่น่าฟัง หนึ่ง แล้วก็อัตถจริยาการประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์หนึ่ง แล้วก็สมานัตตา การมีตนเสมอหนึ่ง สี่อย่างนี้ก็คงจะทำให้เรามีความสุขได้จริงๆถ้าเราเป็นผู้ที่มีสังคหวัตถุนะคะแล้วก็คนอื่นที่ได้รับ สังคหวัตถุจากเรา เช่นทานะการให้ การให้นี่เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ การให้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นให้ได้ทั้งหมดเลย เป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆก็ได้ เป็นวิชาความรู้ก็ได้เป็นคำแนะนำก็ได้ ขณะใดที่มีจิตใจเป็นกุศลแล้วก็ให้สิ่งซึ่งตนสามารถจะให้กับคนอื่นได้ ถ้าเป็นคนที่มีความสามารถนะคะก็สามารถที่จะสอนหรือว่าถ่ายเทความรู้นั้นให้คนอื่น ขณะนั้นก็เท่ากับให้สิ่งที่เป็นประโยชน์เหมือนกัน แม้ว่าจะไม่ใช่วัตถุทาน แต่การให้ความรู้ความสามารถกับคนอื่นก็เท่ากับว่าเราสละสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้คนอื่น และคนที่ได้รับเนี่ยค่ะก็จะต้องมีความดีใจมาก เพราะฉะนั้นไม่ใช่การหวงแหนความรู้หรือว่า อย่างสมัยก่อนนั้นพอใครทำอะไรเก่งก็ไม่ยอมบอกใครเลย ก็คิดว่าคนอื่นจะทำ อาจจะไปเป็นอาชีพหรืออะไรก็ได้แต่จริงๆแล้วให้ไปเถอะค่ะ เพราะเหตุว่าใครจะได้รับอะไรในชีวิตนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่ได้ทำแล้วทั้งนั้น ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับว่าเราไปบันดาลให้ แต่ว่าต้องอาศัยกรรมของเขาที่ได้ทำนั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับในเรื่องของทานการให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ มีข้อสงสัยไหมคะให้ได้ทุกอย่างที่จะเป็นประโยชน์ วัตถุเสื้อผ้าอาหารความรู้ความสามารถที่จะช่วยให้คนอื่น ได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้น เป็นสิ่งที่ดีทั้งผู้ให้และผู้รับ สังคหวัตถุที่สองก็คือปิยวาจาคำพูดที่น่าฟัง เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะคำพูดเนี่ย อย่างที่โบราณว่าปากเป็นเอกเลขยังเป็นรองนะคะคือเป็นโท นี่ก็แสดงให้เห็นว่าความสุขของเราในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยจะขึ้นอยู่กับคำที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยมาก ถ้าเราได้ยินคำที่น่าฟังนะคะทำให้เรามีกำลังใจทำให้เรารู้สึกสบายแล้วก็อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าบางคนอาจจะมีความท้อแท้ด้วยโรคภัยหรือว่าอาจจะมีความท้อแท้ในเรื่อง ปัญหาชีวิตหรือว่า ความน่าเบื่อหน่ายต่างๆเศรษฐกิจรถติดอะไรก็ตามแต่นะคะก็เป็นความท้อแท้ได้ทั้งหมด แต่ถ้าเราสามารถมีปิยวาจาคือคำที่ทำให้คนอื่นเนี่ยมีกำลังใจสบายใจ ขึ้นอันนั้นก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเคยเป็นคนที่พูดไม่น่าฟังนะคะแล้วก็บางคนก็อาจจะรู้สึกตัวแต่ก็ช้าไปแล้วเพราะว่าติดนิสัย เคยใช้คำพูดอย่างนั้นบ่อยๆแต่ถ้าได้ฟังถึงประโยชน์ของปิยวาจาเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นจริงว่า แทนที่เราจะพูดอย่างนั้นเนี่ยเราพูดอีกอย่างหนึ่งก็ได้แล้วก็ประโยชน์ก็มีมากกว่าด้วย คือขณะนั้นจิตใจของเราก็เป็นกุศลและคนฟังก็สบาย มีคำพูดที่ฟังกันสบายทั้งวันเนี่ยก็คงจะดีกว่า ได้ยินคำซึ่งฟังแล้วก็ไม่สบายใจนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งสงเคราะห์ให้เราอยู่ด้วยความสุขในวันหนึ่งวันหนึ่ง สังคหวัตถุที่3ก็คืออัตถจริยาการประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ ช่วยเหลือคนอื่นนั่นเองนะคะ เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็มีน้ำใจที่โต๊ะอาหารยื่นอาหารให้รินน้ำให้ยกข้าวให้หรืออะไรก็ตามแต่ เห็นใครทำอะไรของตกเนี่ยค่ะเก็บให้เลย นั่นก็คือการกระทำสิ่งที่มีประโยชน์นี่ก็แสดงเห็นว่าสิ่งที่เราประพฤติในชีวิตประจำวันที่เป็นประโยชน์นั้นมี ถ้าเรารู้ว่าขณะนั้นเป็นกุศลจิตแล้วก็ถ้าใครประพฤติอย่างนั้นกับเราเราก็ชอบ และในขณะเดียวกันถ้าเราสามารถจะประพฤติตนเป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าชีวิตวันหนึ่งวันหนึ่งก็ล่วงไปทีละขณะทีละขณะจริงๆค่ะ เรียกกลับคืนมาไม่ได้เลย